สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเพิ่ม อิโมจิไลค์โพสต์ใน Facebook กันนะคะ ก่อนอื่นเลยเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ Google พิมพ์คำว่า kmm th หรือกดผ่านลิงก์จากด้านล่างกันได้เลย ในตัวลิงก์ของ kmm th ก็จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะ เป็นเว็บปั๊มไลค์ปั๊มผู้ติดตามทุกแพลตฟอร์มของเฟซโซเชียลมีเดียเลยนะคะ กดกันไปด้านในได้เลยค่ะ มาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ kmm th แล้วนะคะเป็นเว็บไซต์ที่มีคุณภาพมากๆเลยนะคะ ลองเลือกสรรใช้บริการกันไปดูนะคะ ในตัวบริการเองนะคะมีอยู่หลากหลายบริการ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์นะคะ เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิว และอีกหลากหลายบริการเลยนะคะในหลากหลายแพลตฟอร์มด้วย ในตัวแพลตฟอร์มมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มค่ะไม่ว่าจะเป็นของ Facebook YouTube ไอ จี TikTok Twitter Telegram นะคะ และอีกหลากหลายแพลตฟอร์มด้วยนะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้ตามความสะดวกชอบใจกันเลยนะคะ
เป็นบริการออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ มีแอดมินคอยบริการเพื่อนๆด้วยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานกัน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ อีเมลรหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่าน อย่าลืมชื่อจริง นามสกุลจริงด้วยนะคะ อย่าลืมกดติ๊กตรงนี้ด้วยนะคะ สองติ๊ก สมัครกันเข้าใช้งานกันไปได้เลยนะคะ หรือสมัครผ่านลิงก์ Google ได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว สามารถย้อนกลับได้เลยค่ะ กดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ
เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์ เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิว และบริการอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะ ในตัวแพลตฟอร์มเองมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของ Facebook YouTube ไอ จี TikTok Twitter Telegram นะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการไปกันได้เลยนะคะ ในหมวดหมู่ตรงนี้มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์ เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิว และอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะ มีทั้งต่างชาติและคนไทยด้วยนะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ ในตัวแพลตฟอร์มด้านบนสุดตรงนี้เลือกเป็น Facebook นะคะ กดกันไปได้เลยค่ะ หมวดหมู่บริการตรงนี้นะคะ เลือกเป็นไลค์อิโมจิต่างชาตินะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ บริการตรงนี้นะคะ มีอยู่หลากหลายบริการนะคะ มีอิโมจิทั้งรับประกันและไม่รับประกันนะคะ ขอเลือกเป็นตัวด้านบนสุดตรงนี้นะคะ รูปลักษณ์นะคะ หกสองสองแปด นะคะ กดกันไปได้เลยค่ะ ลิงก์ตัวนี้คัดลอกกันมาได้เลยนะคะ จากโพสต์ที่ต้องการจะใช้บริการ กดตรงเวลาของเขามานะคะ ตัวนี้ต้องเปิดสาธารณะด้วยทุกครั้งนะคะ งั้นยอดไม่ได้ขึ้นให้นะคะ จำนวนขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย ใส่กันไป หนึ่งร้อย นะคะ ในราคาแปดบาทเองนะคะ กดส่งกันไปได้เลยค่ะ ระบบก็เด้งมาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วนะคะ พร้อมกับรายละเอียดของออเดอร์ของเพื่อนเอง ไปดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ ในหน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้คือออเดอร์ของเพื่อนเองทั้งหมดเลยที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วจะอยู่หน้านี้กันเลยนะคะ ในส่วนด้านหน้าตรงนี้คือเลขออเดอร์ของเพื่อนเอง เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้น สามารถนำเลขออเดอร์จากด้านหน้าตรงนี้ ส่งให้แอดมินกันได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยค่ะ แต่ละออเดอร์จะมีปริมาณการสั่งซื้อค่าใช้จ่าย และจำนวนตัวลิงก์ที่สามารถตรวจสอบกันได้ตรงนี้เลยนะคะ สถานะตอนนี้รอระบบดำเนินการเติมยอดกันสักครู่หนึ่งนะคะ มาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินนะคะ มีกันอยู่หลากหลายช่องทางมากๆเลย สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้ตามความสะดวกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้นะคะ ใส่เงินด้านล่างตรงนี้นะคะ ตัวสแกน คิว อาร์ Code ก็จะขึ้นมานะคะ ก็สามารถสแกนได้เลยนะคะยอดเงินจะเข้าทันทีเลยค่ะ ในส่วนของการโอนเงินตรงนี้นะคะ โอนเงินผ่านธนาคารนะคะของหน้าบริษัทเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ โอนเงินเสร็จแล้วนำสลิปมาวางตรงนี้นะคะ ยอดเงินเข้าทันทีเช่นกันนะคะ ไปดูตัวคริปโตกันนะคะ ตัวคริปโตตรงนี้นะคะ โทษนะคะ ไปดูตัวชิวเพย์นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวชิวเพย์นะคะ ด้านในตัวชิวเพย์ตรงนี้นะคะ ก็จะมีบริการอยู่หลากหลายบริการมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวสแกน TrueMoney ตัวนี้ก็จะอยู่หน้านี้เลยนะคะ ไปดูตัวอังเปากันนะคะ ตัวอังเปา Wallet ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวสแกนตัวสร้างซองอังเปาของ True Money Wallet นะคะ ตัวนี้ง่ายดายกันเลยนะคะ ไปดูตัวคริปโตค่ะ ในหน้าตัวคริปโตตรงนี้สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่โอนเงินต่างประเทศตัวนี้ก็สะดวกมากๆที่สุดเลยนะคะ สามารถเลือกกันไปใช้บริการกันได้เลยนะคะ
ตรงนี้เป็นการแนะนำเพื่อนนะคะหากเพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้ก็สามารถ นำคัดลอกลิงก์ตัวนี้นะคะ ให้กับเพื่อนๆได้เลยนะคะค่าคอมมิชชั่น ห้าเปอร์เซ็นต์กันเลยนะคะ ไปดูที่หน้าตัวช่วยเหลือกันนะคะ ตัวช่วยเหลือตรงนี้นะคะหากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้นนะคะ ก็มาขอความช่วยเหลือกันได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะ มีหัวข้อเรื่องให้เลือกกันด้วยนะคะนำ make order มาวางกันตรงนี้ได้เลยค่ะก็ปัญหาเรื่องใดก็กดกันไปได้เลยนะคะ ส่งรูปได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ส่งตั๋วกันไปได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะมี add ไลน์กันได้ด้วยนะคะ สามารถ add ไลน์กันไปได้ด้วยนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ต้องการความสะดวกรวดเร็วนะคะ ก็สามารถ add ไลน์กันไปตรงนี้ได้เลยนะคะ
ตัวประวัติการคืนเงินตรงนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ได้รับการคืนเงินมาอยากรู้ยอดเงินนะคะ ของแต่ละออเดอร์ก็สามารถมาดูกันหน้านี้กันได้เลยนะคะ ก็จะเป็นรายละเอียดของแต่ละออเดอร์นะคะ เงินยกเลิกและยกเลิกบางส่วนก็จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ สามารถเลือกดูกันได้เลยนะคะ แต่ละออเดอร์ก็จะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ
ในตัวดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ ก็ดาวน์โหลดได้ทั้งของ พี ซี และ Android iOS เลยค่ะ สามารถดาวน์โหลดกันไปได้เลยนะคะ รองรับทั้งของ Google Play และ App Store เลยนะคะ
ตอนนี้นะคะยอด อีโมจิรักก็ขึ้นกันมาแล้วเพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ kmm th ก็กดผ่านลิงก์จากด้านล่างกันไปได้เลยค่ะ เว็บไซต์ kmm th เป็นเว็บไซต์ที่มีคุณภาพมากๆเลยนะคะ ลองเลือกไปดูรายละเอียดด้านในกันก่อนได้นะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ